ขอแค่ สิบ นาทีนะคะ แล้วจีจี้ของคุณจะดีขึ้นแน่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาบอก How to การดูแลนะคะจีจี้กีกี้น้องสาวแล้วแต่ใครจะเรียกนะคะสำหรับทั้งสาวแท้นะคะ แล้วก็สาวทรานส์สาวทรานส์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบวิเชี่ยวชาญนิดนึงเนาะเพราะว่าเราก็เป็นสาวทรานส์เราก็จะแบบเอ้ยมีประสบการณ์เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เนาะส่วนของสาวแท้เนี่ยนะคะ เราเอาข้อมูลมาจากพี่วินเลยนะคะ คุณหมอประจำลาซี่ของเรา แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติมันมีตรงไหนผิดพลาดยังไงก็สามารถมาเสริมกันได้นะคะ มันอาจจะผิดพลาดบ้างแหละเพราะว่าบางครั้งเราก็ใส่ inner ใส่ประสบการณ์ส่วนตัวเนาะอันดับแรกนะคะขออนุญาตมาโฟกัสในส่วนของสาวทรานส์ก่อนจากตัวเองนะคะ ประสบการณ์จากตัวเองเนี่ยอันนี้มันเข้าใจง่าย วิธีการดูแลของสาวทรานส์ของเรานะคะ อันดับแรกคือในเรื่องของการสวนล้าง เราจะแบ่งนะคะเป็นภายในกับภายนอกเนาะภายนอกอะดูแลเหมือนสาวปกติด้วยทั่วไปเลยค่ะ ทุกคนเพราะว่าเวลาเราแปลงเพศมาแล้วเนี่ยนะคะเขาตัดปุ๊บอะเขาไม่ได้ตัดเลยนะเขาพับเป็นกีบเป็นเป็นแบบมันเหมือนอะเออพับเป็นกีบเหมือนของผู้หญิงเลยนะคะ พอมันมีกีบมีซอกมีอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดความอับชื้นขึ้นได้ คันขึ้นได้กลิ่นขึ้นได้ ภายนอกเนี่ยก็สามารถที่ทำความสะอาดเหมือนผู้หญิงเลย คือล้างน้ำทุกเช้าเย็นคือเราอาบน้ำกันอยู่แล้วเนาะก็ล้างน้ำทุกเช้าเย็นได้นะคะแล้วก็สามารถใช้ตัวเจลล้างน้องได้ปกติอะคือเราจะชอบใช้เจลล้างน้องก็คือทุกเย็นแหละ ตอนเช้าก็จะแบบอาบน้ำปกติเอาเอาตรงๆนะ ถ้าสมมติอาบน้ำตอนเช้าเนี่ยเราจะล้างน้ำเปล่า ตัวเราก็จะไม่ใช้สบู่เพราะว่าเราเป็นคนผิวแห้งเราก็จะแบบล้างแค่น้ำเปล่า พอ ถ้าสมมติไปจิมไปออกกำลังกายเสร็จมันมีเหงื่อมันมีไคลเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องล้างเราถึงจะใช้เจลอาบน้ำล้างตัวนะคะ แล้วก็เจลล้างน้องล้าง ตอนที่อึเวลาอึอยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะใช้ตัวเจลล้างน้องทำความสะอาดทุกครั้งเลย ก็คือล้างทั้งตูตู้ข้างหลังของเราแล้วก็จีจี้ข้างหน้านะคะกีกี้ของเราคือล้างให้สะอาดเรารู้สึกว่ามันสะอาดกว่า สอง คือเรื่องกลิ่นสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าถ้าสมมติเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่หรือว่าล้างน้ำเปล่าปกติเราลองเอามือแตะๆเฮ้ยมันมีกลิ่นนะมันมีกลิ่นของแบบน้องอุนจิของเราอยู่เป็นกลิ่นแบบตุ่ๆนิดนึงอ่ะเวลาเราล้างเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสะอาดกว่า เวลาแบบเอ้ยแฟนบางครั้งแฟนจะหยอกแฟนจะล้ออะไรเงี้ยมันก็เฮ้ยมีความมั่นใจแล้วอีกอย่างหนึ่งอะเวลาเราอึเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งอะพวกละอองอีโคไลเชื้อแบคทีเรียมันมาเกาะจีจี้เราหรือเปล่าเวลาเราอึลงไปเนี่ยก็เลยใช้อันเนี้ยล้างนะคะ ถ้าอยู่ห้องนะแต่ถ้าสมมติออกไปข้างนอกนะคะ เวลาที่เข้าห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นฉี่เนาะห้องน้ำสาธารณะนะคะ ในส่วนของอึเนี่ยเราก็จะใช้ทิชชู่เปียกเหมือนกัน มีบางครั้งไหมที่ลืมก็มีนะคะ ลืมพกไปลืมใช้เราก็จะใช้ทิชชู่สาธารณะแต่อย่างที่บอกว่าทิชชู่สาธารณะมันไม่สะอาดนะคะ นอกจากบางที่เขาทำแบบสะอาดจริงๆอ่ะแบบไม่มีเชื้อโรคปนเปื้อนแต่มันมันยากมากๆเพราะว่าเวลาเรากดชักโครงชักโครกมันก็อีโคไลมันก็ฟุ้งเนาะข่าวมันก็มีเยอะแล้วนะคะ ว่ามีงานวิจัยว่าเฮ้ยในห้องน้ำสาธารณะพวกเชื้อโรคมันเยอะมากๆแนะนำว่าพกทิชชู่เปียกอันเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราพกไปเพราะว่าตัวนี้จะมีพรีไบโอติกด้วยนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ดีให้กับจุลินทรีย์ข้างล่างแล้วก็สมดุลเนาะมี พี เอช balance ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจดแจ้งเป็นจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะอันนี้ก็ สี่สิบเจ็ด บาทมี สิบ แผ่นคุ้มมากๆนะคะ อันนี้คือการดูแลภายนอกของเราก็ล้างตามที่สะดวก บางคนถามว่าเฮ้ยจำเป็นต้องใช้น้ำยาล้างเสมอไปไหมคือไม่นะ ไม่จำเป็น ถ้าสมมติเราล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วเรารู้สึกว่ามันสะอาดมันไม่มีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์มันรู้สึกไม่คันมันรู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถใช้น้ำเปล่าล้างได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะมันมี
กลิ่นไม่พึงประสงค์รู้สึกมันไม่สะอาดหรือว่า
รู้สึกคันเนี่ยถ้าสมมติเรารู้สึกคันเราจะล้างด้วยตัวนี้เพราะว่าเวลาเราล้างเราจะรู้สึกสะอาดแต่ต้องสังเกตนะว่าถ้าสมมติใช้บางยี่ห้อนะคะ เวลาล้างปุ๊บแล้วมันอาจจะแห้ง ถ้าสมมติแห้งจนเกินไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดการระคายเคือง แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ อันนี้เป็นวิธีการดูแลภายนอกของเรานะคะ แล้วก็ปกติอะคือทริคของเรานะ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่กางเกงในเอาจริงๆ <laughs> มันอับชื้นนะคะ เราจะใส่แค่กางเกงขาสั้น แต่ว่าถ้าบางอันก็ใส่กางเกงใน แต่ถ้าเลือกกางเกงในได้จะเลือกแบบบางๆ ให้ลมมันผ่านได้ มันจะได้ไม่เกิดการอับชื้น เพราะว่าทุกครั้งที่อับชื้นอะเรารู้สึกมันคันนะคะ แล้วทาครีมบำรุงบ้างไหม เอาจริงๆเวลาเราทาโลชั่นเราก็จะทาน้องด้วยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าผิวตรงนี้ถ้ามันไม่ได้รับโลชั่นมันก็แห้งเหมือนกัน แต่ต้องดูดีๆนะ บางคนอาจจะแพ้โลชั่นที่ใช้อยู่ก็ได้ แต่ถ้าทาแล้วรู้สึกอุ๊ยโอเค ไม่คันไม่ระคายเคืองรู้สึกน้องชุ่มชื้นไม่อับอะไรเงี้ยก็ทาได้นะคะ อันนี้คือของสาวทรานนะนะคะ ส่วนที่นี่ในเรื่องของการดูแลภายในของเราเนาะ ภายในของเราก็คือเราต้องสวนล้าง บอกตรงนี้คือเราย้ำทุกครั้งว่าจะต่างกับในส่วนของสาวแท้นะคะ สาวทรานทำไมต้องสวนล้าง ปัจจุบันนี้มีการแปลงเพศทั้งหมด สาม เทคนิคใหญ่ๆนะคะ ก็คือ graft skin graft คือใช้ผิวหนังธรรมดาของเรา ผิวหนังอัณฑะอะไรเงี้ยมาทำเป็นกิกี้ อันนี้มันจะมีคราบไคลได้ เพราะว่าผิวหนังปกติเราอะจะผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วเนาะ มันก็จะมีคราบไคลคราบเหงื่ออะไรเงี้ยได้นะคะ แล้วก็มีต่อมเหงื่ออยู่ มันก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้นะ อันนี้คือต้องมีการแบบสวนล้างทำความสะอาด ส่วนลำไส้เนี่ย อันนี้จะมีปัญหาคือเยื่อเยื่อเมือกนะคะ คือเมือกมันจะผลิตจากลำไส้อยู่แล้ว เวลาเราย้ายจากลำไส้ใหญ่ไปไปทำเป็นจีจี้อ่ะ มันก็จะมีการผลิตเมือกนะคะ ผลิตเมือกออกมา แล้วบางครั้งบางคนแล้วแต่คนนะ ส่วนตัวเป็นคนที่เมือกไม่เยอะ แต่บางคนเมือกเยอะต้องใส่ผ้าอนามัยก็มีเหมือนกัน อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวไม่ได้สวนล้างทุกวันนะคะ แล้วก็ใช้น้ำแร่ในการสวนล้าง แต่ก่อนอาจจะใช้น้ำเกลือแต่เดี๋ยวนี้ใช้แค่น้ำแร่พอ เพราะว่าเรื่องค่า พี เอช เรื่องอะไรต่างๆนะคะเนาะ แล้วก็จะสวนล้างตอนที่เรารู้สึกเริ่มคันและเริ่มรู้สึกว่าข้างในมันเหมือนแบบจะมีเมือกเยอะจนเกินไปแล้ว แล้วก็จะสวนล้างแล้วเมือกเก่าๆมันก็จะหลุดออกมา มันก็จะมีกลิ่นแบบคาวๆบ้างแน่นๆบ้าง หรือบางครั้งมันจะมีกลิ่นแรงตอนที่เรากินอาหารแบบอย่างเช่นส้มตำยำปลาร้าอะไรมา และอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการกินโปรไบโอติกนะคะ อันนี้คือช่วยเรื่องภายในเนาะ เพราะว่าตัวลำไส้ของเรากับจีจี้เนี่ยมันลิงก์กันนะคะ คือลำไส้เราดีจีจี้เราก็จะจีด้วย แล้วก็มัน work มากๆ ตั้งแต่แปลงเพศมาเนี่ยก็คือมีปัญหาในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเข้าโรงพยาบาลหลายรอบมากๆนะคะ เรากินโปรไบโอติกเนี่ยช่วยในเรื่องของการป้องกันกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะ อันนี้คือ work มากๆ เรากินมาปีกว่า เราต้องเติมโปรไบโอติกไปนะคะ เพราะว่าจีจี้สาวทรานมันจะไม่ได้เหมือนสาวแท้ที่แบบเขามีจุลินทรีย์ที่เกิดมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยเติมให้น้องสักหน่อยละกันนะคะ เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นนะ อันนี้เรากินวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อของเราเองลาซี่โปรจีน่าสามารถไปดูรีวิวได้เลยนะคะ ผู้หญิงแบบติดใจมากๆนะคะ หนึ่งกระปุกก็จะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลเนาะ แคปซูลแตกตัวที่ลำไส้ด้วยนะคะ คือครบมากๆเนาะ มาถึงสาวแท้กันบ้างนะคะ ต้องขอบคุณเลยว่าคำแนะนำอันนี้เราขอมาจากพี่วินนะคะ คุณหมอวิน ใครที่อยากจะปรึกษากับคุณหมอวินกับคุณหมอเจนนะคะ สามารถปรึกษาได้ฟรีที่ลาซี่ กดจองคิวแบบนี้ง่ายมากๆที่ไลน์จองคิวได้เลย คุณหมอจะให้คำแนะนำทุกวันจันทร์อังคารไม่เก็บเงินไม่เสียค่าใช้จ่าย ย้ำอีกครั้งฟรีนะคะ และที่สำคัญคือปรึกษาที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาที่คลินิก มันเป็นการปรึกษาออนไลน์ คือคุณหมอเขาจะโทรหาผ่านทางไลน์ที่ลูกค้ากดจองได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีระบบ auto ด้วยยืนยันคำจองต่างๆ คือเราตั้งใจทำเซตระบบนี้มาบอกเลยว่าระบบอันนี้คือเราซื้อรายเดือนนะ เราซื้อรายเดือนนะคะเราอยากให้ลูกค้าร้านซี่หรือว่าทุกคนเนี่ยเข้าถึงคุณหมอเพราะว่าเรารู้ว่าเฮ้ยทุกคนมันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพทุกคนไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงใหญ่ๆการที่จะเข้าหาหมอสูตินรีเวชเนี่ยมันลำบากจะไปทั้งทีก็ต้องเสียเงินค่าปรึกษาห้าร้อยหรือพันหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ปรึกษาของเราคือมันฟรีไงแต่ถ้ามีปัญหาอยากจะไปรักษาก็ค่อยว่ากันไปเข้าเรื่องนะคะก่อนที่เราจะนอกเรื่องกันไปนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะเจ็ดคำแนะนำจากพี่หมอวินข้อแรกเลยนะคะคือทำความสะอาดอย่างอ่อนโยนคือช่องคลอดอ่ะมันสามารถทำความสะอาดด้วยตัวเองของมันได้อยู่แล้วไม่ต้องล้างภายในแต่ให้ล้างภายนอกภายนอกเนี่ยสามารถใช้ด้วยแบบน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเปล่าได้หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์อ่อนโยนตัวนี้ก็ได้ตัวนี้อ่อนโยนมากๆนะคะหลีกเลี่ยงการขัดถูหรือใช้ฟองน้ำนะคะเพราะว่ามันจะเกิดการระคายเคืองได้อันนี้โน้ตไว้เลยค่ะไม่ควรสวนล้างช่องคลอดทำไมถึงไม่ควรสวนล้างอย่างที่บอกว่าในช่องคลอดของผู้หญิงหรือสาวทรานส์จริงๆอ่ะมันจะมีจุลินทรีย์ที่ปกป้องเชื้อประจำถิ่นอยู่แล้วถ้าสมมติเราเอาน้ำไปสวนล้างมันก็เหมือนเจือจางพวกแบบจุลินทรีย์ทั้งดีและไม่ดีมันก็ออกมาด้วยเพอเพออ่ะไอตัวที่ดีออกมาหมดและเหลือแต่ตัวที่มันไม่ดีมันก็เกิดการเสียการสมดุลและก็เกิดการตกขาวคันมีกลิ่นปัญหาต่างๆตามมาอันนี้ต้องระมัดระวังข้อที่สองคือการเลือกชุดชั้นในที่ระบายอากาศได้อย่างที่บอกนะคะให้เลือกแบบเป็นผ้าฝ้ายหรืออะไรที่มันแบบระบายอากาศได้ดีเนาะมันจะได้ป้องกันความชื้นเวลามันเกิดความชื้นเนี่ยพวกเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้สามก็คือในเรื่องของการรักษาพวกแบบสุขอนามัยที่ถูกต้องก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าการเช็ดทำความสะอาดนะคะก็เช็ดจากหน้าไปหลังหรือแยกกันเลยไม่ปาดจากข้างหลังมาข้างหน้าหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะควรปัสสาวะภายในสามสิบนาทีแล้วก็ล้างเฉพาะภายนอกเท่านั้นนะคะถึงแม้จะมีน้องอสุจิข้างในก็ตามนะคะล้างแค่ภายนอกข้างในเดี๋ยวจีจี้มันจะจัดการเองน้องฉลาดมากพอเดี๋ยวน้องจะทำความสะอาดน้องจะจัดการของมันเองส่วนข้อที่สี่นะคะคือใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมอย่างที่บอกเวลาเราจะเลือกเจลล้างน้องอันนึงหรือทิชชู่เปียกอันนึงเนี่ยมาใช้เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้นะคะผลิตภัณฑ์ที่จดแจ้งเป็นจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะว่าอย.ไทยเนี่ยเขาคิดมาแล้วว่าเฮ้ยค่า พี เอช เท่านี้มันเหมาะสมบอกเลยว่ากว่าจะได้เลขจดแจ้งนี้มาคือแบบโหอย.ตรวจแบบค่อนข้างที่จะเป๊ะมากๆนะคะอย.แน่นกับในเรื่องของตรงนี้มากๆเนาะแล้วก็อย่าลืมสังเกตว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ล้างน้องเนี่ยเราระคายเคืองหรือเปล่ามันทำให้ผิวเราแห้งหรือเปล่าถ้ามันระคายเคืองแห้งเนี่ยอาจจะควรเปลี่ยนหรืออาจจะลองมาล้างน้ำเปล่าล้างน้ำอุ่นก่อนแล้วรู้สึกดีไหมนะคะถ้าอยากจะมาเปลี่ยนก็ลองมองยี่ห้อนี้ไว้นะคะของเราเอง <laughs> เจอรินัสนะคะตัวนี้ลองได้หอมมากมีโปรโมชั่นที่ไลน์นะคะสามารถสั่งได้เนาะส่งฟรีด้วยนะคะในตะกร้า TikTok Shopee เนี่ยมันจะแพงกว่าแต่ถ้าใน ไลน์ทักกับแอดมินเนี่ยเขาจะมีโปรให้ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างน้องนะคะโปรไบโอติกนะคะหรือว่าทิชชู่เปียกเนี่ยก็จะมีโปรให้นะต่อมาก็คือในช่วงของที่ผู้หญิงเป็นประจำเดือนเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก สองถึงสี่ ชั่วโมงนะคะไม่ควรใช้แผ่นเดียวทั้งวันมันอับชื้นแล้วก็จะติดเชื้อง่ายมากช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่น้องเนี่ยอ่อนแอ ห้า คือรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ รับประทานอาหารที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆ อย่างเช่นพวกผักผลไม้หลากหลายสีหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของวิตามิน E จริงๆวิตามิน E ก็ได้จากอะโวคาโดหรือนะคะ หรือว่าพวกไขมันที่ดีโอเมก้าสามอันนี้ก็อยู่ในปลาใน fish oil นะคะ แล้วก็ดูวิตามินซีวิตามินซีเราว่าสาวๆรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็โปรตีนเนี่ยควรที่จะเพียงพอแล้วก็ถึงนะคะ สิ่งสุดท้ายนะคะสำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้เช่นกันคือในเรื่องของโปรไบโอติกค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าเสียสมดุล ก็ควรที่จะเติมโปรไบโอติกไปได้นะคะ ข้อที่ หก คือหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่มันคับแน่น อาจจะเลือกอะไรที่มันแบบสามารถ air flow ได้ ข้อที่ เจ็ด นะคะ คือสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใส่ใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นตกขาวหรือว่าเฮ้ยมันผิดปกติก็ควรปรึกษาคุณหมอนะคะ อย่างที่บอกว่าเราปรึกษาฟรีที่ แอท ลาซี่ที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ หรือกดคลิกลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวSATANGBANKแปะลิงก์ไว้ให้ฟรีนะคะ แล้วก็ปรึกษากับคุณหมอได้ฟรีแล้วเป็นคุณหมอสูตินรีเวชเราอยากให้ทุกคนปรึกษา เพราะว่าบางคนเนี่ยคือไปอ่านมาไปดูคลิปมาบางครั้งก็มันอาจจะไม่ได้ถูกตามหลักทางวิชาการหรือทางการแพทย์อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ปัญหานั้นนะแย่มากกว่าเดิมก็ได้นะคะ ปรึกษาคุณหมอดีกว่า เพราะว่าคุณหมอเขาเรียนมาเขาจบด้านนี้เขารู้เยอะกว่าเราแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกินสิบนาทีหรือเปล่า ถ้าเกินสิบนาทีก็ขอไปด้วยนะคะทุกคนคือเวลาเมาเรื่องนี้แล้วมันสนุกค่ะเนาะก็เอาไว้เจอกันนะคะบ๊ายบายคลิปหน้านะ